Fischl sup แปะไฟฟ้านอกสนามที่มี damage เสริม แถมเป็นแบตเตอรี่ให้ ดี พี เอส ไฟฟ้าก็ได้ ตอนนี้มีสั่นพ้องแม่มดเพิ่มเข้ามาอีก ใครที่เลือกน้องมาก็บอกได้เลยว่าคุ้ม ถ้าคุณเป็นผู้เล่นใหม่ก็ปั้นน้องได้เลย พอได้ใช้ยัน patch ล่าสุดแน่นอนครับ วันนี้ผมจะมาไกด์ใหม่ มีทีมแจกไว้ให้เป็นแนวทางไปปรับใช้กัน Richman Shop ร้านเติมเกมถูก ไว ผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกม Genshin Impact บนเว็บรับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลด พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด สิบ เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกม จ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งเว็บไซต์และ LINE เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น ลิงก์ใต้คลิปเลย สวัสดีชาวเกมเมอร์ปัจจุบันมีดีทุกท่านด้วยนะครับ มาอยู่กับผมไวสกาย ผมก็เคยเล่าไปในไลน์นะว่า fischl เป็นตัวแบก ไอ ดี ตั้งแต่เกมเปิดวันแรกๆ จนมาท้ายเกม เอ อาร์ ห้าสิบ บวก เรียกได้ว่าอยู่กับ fischl มาทั้งชีวิตในการเล่น Genshin เลยครับ ล่าสุดก็ยังใช้อยู่เลย ตอนนี้ก็มี buff สั่นพ้องแม่มดทำให้ fischl จากปกติเป็นตัว damage นอกสนาม มี damage เสริม แปะไฟฟ้าได้เป็นแบตเตอรี่ ล่าสุดก็เพิ่มเรื่องการ buff พลังโจมตีกับ buff อี เอ็ม ได้ แต่เงื่อนไขคือต้องใส่ตัวละครมนตา เป็นสั่นพ้องแม่มดเท่านั้นนะถึงจะมี buff ด้วย โอเคมาเข้าเรื่องความสามารถกันก่อน fischl จะมีอัปเดตแค่ passive ใหม่กับ ซี หก นะครับ skill ธาตุยังเหมือนเดิมครับ เรียกออสทำ damage ไฟฟ้าต่อเนื่อง สิบ วิกดค้างก็จะเป็นการปรับตำแหน่ง แล้วถ้ากด skill อีกครั้งหนึ่งก็สามารถเรียกออสเข้ามาหาได้ ออสเนี่ยจะยิงไฟฟ้าไปเรื่อยๆนะครับ แล้วก็เป็นแบตเตอรี่ให้ตัว damage ได้ด้วย เพราะมีอนุธาตุไฟฟ้าให้ต่อเนื่อง ส่วน ulti ก็เหมือนเดิม เรียกออสมาบิน damage ไฟฟ้าไปหนึ่งที แล้วก็ทำได้เหมือน skill นกออสของเราจะอยู่ในสนามยิงไฟฟ้าปิ้วๆ ถ้าในสนามมีออสจาก skill อยู่แล้ว พอกด ulti ปุ๊บก็จะ reset เวลาให้นั่นเองครับ ในส่วนที่เพิ่มมาจะเป็นการ buff ใหม่ passive แม่มดใส่ตัวละครมนตาไปอีกหนึ่ง ใน สิบ วิที่ออสอยู่ในสนามเนี่ย ตัวในทีมไปทำ overload ไฟบวกไฟฟ้า ใครจะทำก็ได้นะ พลังโจมตีของ fischl และตัวอื่นในทีมที่สู้อยู่ในสนามหรือที่อยู่ใกล้เคียงจะเพิ่ม ยี่สิบสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับและถ้าเราไปทำปฏิกิริยาชาร์จไฟฟ้าหรือชาร์จจันทราชำนาญธาตุของ fischl และตัวอื่นในทีมที่อยู่ใกล้เพิ่มขึ้น เก้าสิบ หน่วย ของใหม่เนี่ยจำง่ายๆเลยครับ fischl จะเปิดก่อนหรือหลังก็ได้ แค่มีนกในสนามไว้อะเล่น overload buff โจมตี แต่ถ้าเล่นชาร์จไฟฟ้าหรือชาร์จจันทราของรอตคลายจะ buff อี เอ็ม แต่ถ้าใครมี ซี หก buff โจมตีได้ถึง สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แล้วก็มี อี เอ็ม ให้ หนึ่งร้อยแปดสิบ ด้วยนะ แรงขึ้นเยอะ ส่วน passive อื่นยังเหมือนเดิม อันเนี้ยไม่ค่อยได้ใช้ด้วยซ้ำนะครับ เพราะ fischl ยิงธนูไฟฟ้าไปถูกออสด้วยการเล็งโจมตีที่ชาร์จจนเต็มอ่ะ ออสก็จะสร้างไฟฟ้าศักดิ์สิทธิ์ลงมาใส่ศัตรูที่อยู่ใกล้เป็นไฟฟ้าวงกว้าง damage หนึ่งร้อยห้าสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนาะของการยิง ส่วนอันนี้ออสอยู่ในสนามต่อสู้ ถ้าตัวที่สู้อยู่โจมตีศัตรู และทำให้เกิดปฏิกิริยาเกี่ยวกับไฟฟ้า ก็จะสร้างสายฟ้าศักดิ์สิทธิ์ลงมาใส่มอน damage แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี fischl ส่วนที่มีอยู่แล้วก็ไม่ได้เป็นการ buff อะไรเนาะ แล้วก็คำขอสำรวจมอนสเตดเวลาที่ใช้ลด ยี่สิบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนการอัพเนี่ยผมจะอัพ skill นำนะครับ เพราะว่าจะมี damage ที่ออสยิงออกไปปิ้วๆเรื่อยๆนะครับ มันใช้ร่วมกับ ulti ไง แล้วก็อัพ ulti ตามนะครับ มันจะได้แค่ damage ตอนเปิดออกมาเนี่ย ส่วน damage ของออสมันจะเป็นตรงนี้อยู่แล้วนะครับ แล้วการโจมตีปกติไม่ต้องอัพ ถ้าไม่ได้ทำเป็นสายกายภาพนะ อันนี้ผมอัพตั้งแต่ตอนเกมเปิดใหม่ๆแล้วครับ เพราะตอนนั้นก็เคยทำสายกายภาพมาก่อน วิธีการเล่นก็เล่นเหมือนเดิมเลยครับ การวนรอบแรกผมจะเปิดแค่ skill แล้วก็เปลี่ยนตัวออก นอกนั้นก็เป็นหน้าที่ของตัวในทีมละ ส่วนรอบสองก็จะกด ulti เพราะ skill มันยังรีไม่ทันในบางทีม เพราะ skill cooldown มัน ยี่สิบห้า วิเลยนะครับ เก็บ ulti เอาไว้รอบที่สอง แต่ถ้าใครเล่นสายกายภาพจะไปยืนยิงเองก็ได้ หรือจะกด skill ulti อะไรแล้วแต่เราเลยมาดูส่วนตัวอย่างการปั้นนะครับ ก็คือ fischl แนะนำพลังโจมตี ความแรงคีอัตราคีชำนาญธาตุแต่ไม่ต้องใช้ฟื้นฟูหรอกเพราะว่า fischl เป็นแบตเตอรี่อยู่แล้ว ของผมก็ทำพลังโจมตีไว้ หนึ่งพัน ถึง สองพัน นั่นแหละ อันนี้ยังไม่มีแบบสองไฟในทีมนะ แล้วก็ชำนาญธาตุไว้นิดหน่อย ก็คือเอาไว้ทำปฏิกิริยาธาตุอยู่แล้วนะครับ ประมาณ ร้อย สองร้อย ส่วนอัตราคีผมแนะนำ หกสิบเปอร์เซ็นต์ บวกบวกหรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ ส่วนความแรงคีก็นี่ประมาณผมเนี่ย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย นะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ไปเปลี่ยนแฟกก็เลยได้เท่านี้อยู่นะ อาวุธตอนนี้ผมใส่สกายวาร์ดนะครับ เพราะ damage ชิ้นนี้ก็อันดับสี่ อันดับห้าของห้าดาวเลยนะคุณผู้ชม ส่วน artifact ใส่ Golden Tube นะครับ ชิ้นที่สามพลังโจมตี ชิ้นที่สี่โบนัสไฟฟ้า แล้วก็ความแรงคีหรืออัตราคีก็ได้ จริงๆชิ้นสามนี่สามารถเปลี่ยนไป อี เอ็ม ได้เหมือนกันนะ เอาจริง artifact ก็สี่ Golden Tube นี่แหละครับ แรงสุดแล้วก็ skill ธาตุแรงขึ้น แล้วก็เหมาะกับ fischl มากๆอยู่แล้วนะครับ ต่อไปก็จะเป็น flag ของแม่มดใน patch หน้า แต่ผมก็แนะนำ Golden Tube นี่แหละครับ ต้องลอง test อีกทีนึง เพราะว่าเหมือนมันจะไม่ได้แรงกว่าเซตนี้เท่าไหร่ แล้ว Golden Tube นี่ก็แนะนำให้ฟาร์มเหมือนกันนะ เพราะมันคู่กับ Hunter นะครับ ต่อไปถ้าใครยังไม่มีก็ใส่สี่ Thundering Fury ได้เหมือนกันนะ ถ้าไม่อยากใส่เซตสี่แรงๆก็คือสอง Gladiator กับสอง ไฟฟ้านั่นแหละครับ หรือสอง Golden Tube ก็ได้นะ หรือถ้าอยากซับทีมด้วยก็ใส่สี่ No Base ได้นะครับ แต่ถ้าตัวในทีมอื่นใส่ไปแล้วก็ไม่ต้องใส่เพราะมันซ้อนทับไม่ได้ ส่วนถ้าใครอยากให้ ดี พี เอส ไป showcase ก็ให้ fischl มาใส่อันนี้ได้เหมือนกันนะ หรือจะเป็นมือใหม่จะใส่อันนี้ไปก่อนก็ได้ มาดูส่วนอาวุธแนะนำตอนนี้ห้าดาวแรงสุดประจำตัวเวนติใหม่แล้วครับ นอกนั้นก็ประมาณนี้ ส่วนสี่ดาวแนะนำก็มีเท่านี้แหละ มาดูส่วนแนวทางการจัดทีม แปด ตัวละครนี้เล่นด้วยกันได้หมดนะครับ ทีมก่อนหน้าที่จะมีสั่นพ้องแม่มดก็มีเยอะอยู่แล้วนะ ปัจจุบันทีมก็เพิ่มเข้าไปอีก ยิ่งมีดูลินเข้ามาก็ทำให้ทีม overload แรงขึ้นไปอีกเยอะเลยครับ เช่นทีมวาเลซ่า fischl ดูลินเชฟ อันนี้ damage ทีมระดับ S เลยนะคุณผู้ชม damage รวมแรงกว่าทีมเดิม ที่มีเอียนซานกับเบนเน็ตแล้วก็เชฟอีก ทีมใหม่แค่ ซี ศูนย์ ทั้งทีมยังไงก็แรงกว่าครับ เพราะดูลินมี damage เสริม fischl ก็มี damage เสริม แถมมี buff เพิ่ม แล้วก็ยังมีสั่นพ้องแม่มดนะเนาะ ผมถึงขั้นลบทีมเก่าทิ้งเลยนะ เพราะเอียนซันกับเบนเน็ต buff ได้อย่างเดียวครับ ไม่มี damage นอกสนามช่วยทำให้วาเลซ่าแรงก็จริงนะ แต่ damage ทีมไม่มี โอเคสำหรับการวนเปิดใครก่อนก็ได้ครับ ส่วนผมจะเริ่มที่ดูลินโหมดขาวแล้วก็ ulti fischl skill เชฟกด skill และวาเลซ่า combo ตาม step วนทีมได้เรื่อยๆนะ ไม่ติดเรื่อง ulti จะมีไหมหรือไม่มี เรียกได้ว่าทีมนี้ของดีมาก แล้วก็ยังเปลี่ยนหัวทีมเป็นเจ๊เล็ก หรือน้องคลี เทพไฟ คอลีน ผู้เถา เลเซอร์ หรือโยมิยะได้หมดครับ ส่วนใครไม่มีดูลินใส่เบนเน็ตได้เหมือนเดิมนะ เช่นทีมเนี้ยเจ๊แล้วก็ fischl เบนกับเชฟ ถึงไม่มีแม่มดอีกหนึ่ง fischl ก็ยังเป็น fischl sup ดีเหมือนเดิมครับ ต่อไปก็เป็นทีมอินเนฟานายน้อย fischl ซูโคสล่าสุดจะมีสั่นพ้องแม่มดมา อันนี้ก็จะเป็นแบบมอนหมู่ระดับ S นะครับ แต่ถ้าเป็นมอนเดี่ยวหรือบอสระดับ A ทีมวนได้เรื่อยๆนะคุณผู้ชมเคยไกด์ไปแล้วด้วยมั้ง แต่รอบนี้ผมจะเปิดที่อินเนฟาก่อน skill ulti แล้วก็นายน้อย skill สลับ ulti ตามด้วย fischl skill ซูโคส skill ulti ช่วงว่างๆนี่ก็ให้ fischl มายิงปกติไปเรื่อยๆก็ได้ หรือรอสลับไปเปิดโล่ แล้วก็ให้นายน้อยออกมาต่อ วนได้แบบฟรีสไตล์เลยนะครับ อยาก ulti fischl ตอนไหนก็ได้ แล้วก็ยังมีฟลินทีมนี้เล่นได้ดีเหมือนกันนะครับ แต่อันนี้เดี๋ยวไปเจอกันในคลิปของโมนาแล้วกันเนาะ แล้วก็ยังมีชาสก้า fischl เบนเนตชาลอตเปิดด้วยเบนเนต skill ulti fischl skill ชาลอต skill ulti ชาสก้า skill ชาร์จตีไปเรื่อยๆ คลิปดูลินก็มีทีมชาสก้าบวกดูลินบวก fischl ด้วยนะครับ อีกหนึ่งธาตุให้คละกันใส่อะไรก็ได้ที่เป็นโล่หรือ heal ถ้าอยากได้ในส่วนนั้นนะนะ ก็จะกลายเป็นทีมระดับ S ทันทีนะครับ นอกนั้นจะเป็นทีมที่ผมเคยไกด์ไปไม่นานของเบนติของดูลินบ้าง แล้วก็ของฟลิน ในทีมก็จะมี fischl ไปด้วยหมดนะครับพีนิวก็ยังมีเลยทีมนี้นี่แหละครับระดับ S เนี่ยโคตรโหดเลยนะ ตบบอสตำนานแบบชิวๆ เจ้า fischl ไปเล่นชาร์จไฟฟ้า ชาร์จจันทาหรือ overload พา fischl ไปได้หมดนะครับ ต่อให้ไม่มีตัวอะไรเลย ตอนเกมเปิดใหม่ๆ ผมยังจัดเซียงหลิง fischl เคยะบาบาร่า แบบเนี้ยตั้งนานกว่าจะเอาโมนากับจีฉีมาเสริม fischl ตัวเดียวก็สามารถแบกได้แล้วครับ การันตีจากคนที่เล่น fischl มาทั้งชีวิต ยิ่งล่าสุดมี buff เพิ่มมาอีก เดี๋ยวจะแบ่งทีมไปคลิปของโมนาบ้างนะครับ ในส่วนกลุ่มดาว ซี หนึ่ง ถึง ซี ห้า เหมือนเดิมไม่ค่อยมีอะไรส่วน ซี หก นี่เพิ่มระยะเวลาของออสสองวิด้วยนะครับ แล้วก็ออสจะทำการโจมตีร่วมกับตัวละครของตนเองที่ต่อสู้อยู่ในขณะนั้น แล้วก็สร้าง damage ไฟฟ้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตี fischl อันเนี้ยเหมือนเดิมที่เพิ่มมาก็คือหลังจากออสช่วยโจมตีเอฟเฟกต์เพิ่มพลังโจมตีและชำนาญธาตุของ passive แม่มดจะเพิ่ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ วิ buff โจมตี สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ buff อี เอ็ม หนึ่ง ร้อยแปดสิบ นั่นเอง แนะนำ ซี ศูนย์ ก็เล่นได้แล้วนะครับ เพราะผมก็ใช้ ซี ศูนย์ เนี่ยแหละแบกมาตั้งแต่ต้นเกม แล้วก็แนะนำมาที่ ซี หก เลยครับ C อื่นยังไม่ได้อะไรขนาดนั้น โอเค การไกด์วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับ เจอกันใหม่คลิปถัดไป บ๊ายบาย